ตรวจดวงชะตาวันที่ 1-7 กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ เตรียมตัวรับฟังข่าวดี ในวันที่ 29 มกราคม ดาวพระพุธโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพสหัชชะ ร่วมกันกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงาน ส่วนดาวประจำตัวของคุณดาวอังคารก็โคจรดีนะคะ อยู่ในช่องการเงินตนุกดุมภะตัวเราเข้าไปสัมพันธ์เรื่องของการหาเงินหาทอง ร่วมกันกับดาวคู่มิตร ถือว่าในช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆสำหรับคนพิจิก ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสออกไปเปิดตัวเข้าสังคม ไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์หรือออนไลน์ ได้คุยเจรจาติดต่อกับคนมากหน้าหลายตา ก็จะยิ่งดีเข้าไปอีกนะคะ จะช่วยสัมพันธ์ในเรื่องของการงานด้วย รวมถึงในช่วงต้นเดือนนี้มีโอกาสได้พบ ได้ติดต่อ ได้คุย อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนสมัยเรียน หรือกลุ่มก้อนสังคมที่คุณเคยสัมพันธ์ในอดีต กลุ่มเหล่านี้จะเข้ามามีอิทธิพลกันกับตัวคุณ แล้วก็จะช่วยเกื้อหนุนในเรื่องของการทำงาน หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันในช่วงเวลานี้ รวมถึงในช่วงต้นเดือน พยายามเปิดตัว และรับฟังข้อมูลข่าวสารที่มาจากโลกออนไลน์ บางทีคุณอาจจะได้หินส์อะไรดีๆบางอย่างที่มาช่วยในเรื่องของการทำงานของคุณ ในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าผ่านโลกโซเชียล เช่นบังเอิญเจอกันใน Facebook และในช่วงเวลานี้เหมือนมีโอกาสจะได้ตกลงพูดคุยกันกับญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงในการทำอะไรร่วมกันบางอย่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ